พี่ทิม
ชื่อเด็กหญิงทิมสอนนาและชื่อเล่นชื่อแหลม
เด็กหญิงทิมสอนนานะครับวันนี้ก็กลายมาเป็นสุนารีราชสีมานักร้องลูกทุ่งที่ดังมากๆมีเพลงฮิตมากมายให้เราได้ฟังกันนะครับแล้วก็เพลงหนึ่งที่เป็นเพลงฮิตมากๆที่มีจังหวะสนุกๆที่เราใช้แข่งในรอบแรกคือเพลงนี้ครับ
นั่งมอเตอร์ไซค์นุ่งสั้น เรื่องของฉันมันไม่ใช่เรื่องของใคร
วันนี้เสียงลับของเราเตรียมตัวมาเต็มที่เสียงเหมือนแกะแทบทุกเม็ดครับยังไงพี่สุมีอะไรอยากจะบอกแฟนคลับหรือว่าเพื่อนๆศิลปินก่อนไหมครับก่อนที่จะเข้าตู้ไปครับ
ครับ
วันนี้มาเป็นต้นแบบสุนารีกลับบ้านก็ขอให้เป็นสุนารีกลับไปนะคะ
ครับ
อย่าเอาดิฉันอย่าให้ฉันไม่ได้เป็นสุนารีกลับไปนะคะ
ไม่งั้นตอนนี้ทำใจให้สบายๆครับแล้วก็เชิญเข้าตู้ครับพี่สุครับ
นะครับ เชิญครับ6ตู้นี้นะครับเราจะโหวตตู้ที่ไม่ใช่สุนารีราชสีมานะครับในรอบแรกนะครับย้ำว่าไม่ใช่นะครับคิดว่าตู้ไหนไม่ใช่คุณกดเบอร์นั้นไปเลยตู้ที่ถูกโหวตมากที่สุดตกรอบครับ
แฟนคลับในสตูดิโอทุกคนพร้อมหรือยังครับ ถ้าพร้อมก็ถึงเวลาเสียงลับจับไมค์
สุนารีทั้ง6ตู้ครับถ้าพร้อมแล้ว
จัดไป
จัดไป
นั่งมอเตอร์ไซค์นุ่งสั้น เรื่องของฉันมันไม่ใช่เรื่องของใคร พูดมาคนปากตะไคร้ จะบ้าหรือไร คนผีทะเล สมัยนิยมแล้วยะ หุ่นเก๋ หัวพันเข้าคันโอเค คนมีเสน่ห์ก็อย่างนี้แหละนะ อยากมองเรื่องของชาวบ้านรำคาญจริงๆพี่จ๋า ยุ่งยุ่งขอให้กุ้งยิงตา มองแล้วยังว่า ระวังให้ดี หนุ่มปากมากจริงนะ ฉันชอบอิสระเสรี อีก2 วันจะนุ่งให้สั้นกว่านี้ฉันมีของดี ถึงได้กล้าโชว์ฉันมีของดี ถึงได้กล้าโชว์
เอาละครับรอบแรกนะอาจจะงงๆกันอยู่นะฮะแต่ว่าตอนนี้ถึงเวลาที่ทุกคนนะฮะจะหยิบรีโมทขึ้นมาและกดโหวตครับ